พี่กันวันนี้มาทำอะไรยังไงบ้างครับพี่
ครับจริงๆก็มาที่หนองหญ้าแก้วนะครับก็มีการทำ ถนนนะครับอยู่ตรงนั้นนะครับเป็นถนนลำเลียงนะ เพราะของเดิมเนี่ยมันมีถนนอยู่เส้นเดียวเราทำถนนคู่ขนานนะครับเราก็ต้องทำให้เสร็จแบบเร็วนะครับเพื่อลำเลียงของได้เมื่อกี้ก็ แวะไปดูถนนนะแต่ยังไม่ได้ทันดูบังเกอร์เลยก็เลย แอบมาดูตรงนี้ก่อนนะมันมีทำถนนทำบังเกอร์อยู่ นะก็เลยมาแอบดูตรงนี้ว่าเอ้ยเขาเปิดอะไรยังไงอะไรเงี้ยมาเป็นชาวบ้านหนึ่งนะครับก็มาฟังเสียงแล้ว โหดมากโหดมาก
ครับ
นะครับสุดยอดสุดยอดครับสุดยอด
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับหลังจากที่ฟัง
โอ้โห ของผมนี่เด็กกว่าประมาณ ห้าหก เท่าอ่ะ นะตอนที่เอารถแห่มาเนี่ยคือ โหเล็กกว่าเขาเยอะมากอ่ะของเขานี่คือแบบอลังการจริงนะก็ผมไม่คิดว่ากาญจนบุรีกับราชบุรีจะมีของของโหดแบบนี้อยู่นะครับนะก็ก็สุดยอดครับพวกเขาก็สุดยอดนะครับครับ
กังวลไหมครับว่าจะมีนักสิทธิ์หยิบยกประเด็นนี้ไปพูดถึงอีกว่าแบบอาจจะเพลี่ยงพล้ำในเวทีโลกเพราะว่าพี่กันก็แบบโดนเคยโดนเคยโดนมาแล้ว
ครับ <laughs> อันนี้ ผมไม่เกี่ยวแล้วครับผมต้องบอกเลยว่าไม่ใช่ของผมไม่ใช่ฝีมือผม
ครับ
คือเมื่อกี้เนี่ยขนาดแค่ว่าไม่ใช่ฝีมือผมเนี่ย คนยังด่าผมไปแล้วเลย มึงอีกแล้วนะมึง <laughs> อีกแล้วคืออะไรอะไรก็กูอะตอนนี้นะครับคือไม่เกี่ยวกับผมผมยืนยันไม่เกี่ยวกับผมอันเนี้ยก็คือใคร ชาวบ้านเขาอยากมากันอยากมาแสดงพลังกันนะครับก็ ก็ ผมก็เคารพ ทุก ทุกกำลังที่อยากจะมาช่วยอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะมุมไหนคนเรามันมีวิธีการช่วย ในแบบของตัวเองช่วยประเทศชาติอะเนาะนะครับผมก็ถือว่าเขาหวังดีเจตนาดีอะครับก็ ก็ก็ขอบคุณเขาแล้วกันครับขอบคุณเขาครับขอบคุณทุกคนเนี่ยที่ช่วยประเทศชาติอะขอบคุณครับ ครับ
พี่กันครับเอ่อเอ่อมีการเปรียบเทียบกันเนาะแล้วก็มีการทำผลโหวตว่าใครเชื่อใครมากกว่ากันอะไรเงี้ยในกรณีดราม่าตรงนั้นนะครับ
ครับ ครับ
พี่กันมองตรงนี้ยังไงบ้าง
อ๋อผม ไม่ no comment เลยครับคือคนเราก็มีสิทธิ์ที่จะรัก ใครชอบใคร จะรัก ใครก็มันก็เป็นสิทธิ์ของคนที่ที่เขาจะจะเลือกอะ
แต่จุดประสงค์ที่เขาออกมาเหมือนกับเขาพยายามที่จะให้คุณกันเอ่อแสดงบัญชีรายรับรายจ่ายอะไรต่างๆนี่คือเราก็เตรียมที่จะแสดงให้เขาได้เห็นหลัก
ครับ ครับ ก็ยินยินดีครับอย่างที่ผมโพสต์เลยนะครับก็คือ ผมอะกันจอมพลังเนอะเราเตรียมเตรียมพร้อมมาตั้งแต่วันแรกที่ก่อตั้งมูลนิธิแล้วครับนะเรามีการยื่นภาษีกับทางสรรพากรนะครับยื่น ในส่วนของบัญชี รายจ่ายนะครับไม่ว่าจะทำอะไรต้องมีบิลเทียบมีของประกบนะจะให้ทหารหรือเด็กพนักงานจะกินข้าวนะครับจะเติมน้ำมันนะทุกอย่างต้องมีความชัดเจนนะตรงไปตรงมาตามระบบนะแล้วก็ต้องถูกกฎหมายนะครับก็อย่างที่ภาพที่ทุกคนเห็นนะถ้าถ้าผมไม่ชัดเจนนะผมไม่เปิดตรงนั้นออกมาหรอก
อืม
นะครับแล้วก็กระดาษเนี่ย เจ็ดพัน กว่าแผ่นนะ นะครับแล้วก็มีการกรอกเข้าไปในข้อมูลของสรรพากรเลยนะครับผมเชื่อว่าหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องเขาสามารถดูได้นะครับแล้วเราชัดเจนจริงผมมั่นใจผมชัดเจนจริงผมถึงบอกว่าตัวผมเองยังไม่มีอำนาจในการโอนเลยเพราะเพื่อความสบายใจนะครับไม่อยากให้ คนคิดว่าทำเพื่อ มีผลประโยชน์แอบแฝงนะครับก็ไม่มีอะไรเลยก็ชัดเจนนะครับผมชัดเจนจริงชัดเจนจริงครับ
เอ่อมูลนิธิก็คือทำงานปกติเดินหน้าปกติ ไม่ย่อท้อ
ผม มูลนิธิเนี่ยประเด็นหลักของมันคือ เราเริ่มทำขึ้นมาเพื่อให้มันช่วยคนได้มากกว่าที่เราทำนะจากพลังของคนคนเดียวผมไม่มีปัญญาทำอะไรที่มันเยอะแยะขนาดนี้หรอกครับ คือวันนี้ ได้พลังของ เอฟ ซี เข้ามาช่วย เราเลยทำอะไรได้เยอะแยะขนาดนี้นะครับก็ให้มูลนิธิทำหน้าที่ของมันต่อไปในส่วนของบัญชี ฝ่ายที่ดูแลที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับนะก็ให้เขาดำเนินการนะไปให้ถูกต้องตามกระบวนการนะแล้วผมมั่นใจว่าทำถูกต้องด้วย
ลงพื้นที่จริงได้เจอกำลังใจเจอดอกไม้ แต่ว่าพอเราเข้าไปในโซเชียลมีเดียเจอก้อนหินเจออะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เปรียบเทียบความรู้สึกแตกต่างกันยังไง
เอ่ออย่างนี้ ผมเนี่ยเอ่อ ตั้งแต่ลงเครื่องมานะ ตั้งแต่ลงเครื่องเลยนะก็มี เอฟ ซี นะครับมารอถ่ายรูปอะไรเยอะมากเลยตลอดทางที่มาเนี่ย ผมคิดว่ามันทุกคนแหละมันมีทั้งคนรักและคนไม่ชอบ นะครับวันนี้ผมก็ เอ่ออยากให้ทุกคนดูแล้วกันว่าสิ่งที่ผมทำไปมันได้ประโยชน์ไหมนะครับมันมีค่ากับทุกคนไหมนะครับก็ก็ก็อยากให้ดูสิ่งที่ทำก็แล้วกันนะครับแล้วก็ เอ่อ ก็ตั้งใจทำอะนะครับนะคนว่าก็ไม่เป็นไรหรอกครับก็ก็ถือว่าเป็น แรงผลักดันเป็นกำลังใจแล้วกันนะครับนะคนเราก็
ท้อไหมครับพี่กัน
ครับ
ท้อไหมครับ?
เอ่อทุกครั้งที่มันเกิดเรื่องแบบนี้เอาก็บอกตรงมันมีบ้าง นะครับมันก็รู้สึกแหละนะครับคนเราเนะเป็นมนุษย์นะไม่เราไม่ได้เป็นก้อนหินนะครับเราทุกคนเห็นดีว่าผมตั้งใจทำงานถ้าผมไม่จริงจังนะผมไม่มากินนอนอยู่ในที่ แบบนี้หรอก นะครับผมจริงจังผมผมบอกเลยผมจริงจัง มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับก็ ก็ท้อเป็นเรื่องปกติแต่ก็ก็เราก็ทำงานครับก็ยังมีกำลังใจ จากคนที่เขารักเราอยู่นะครับก็ก็ก็ขอบคุณทุกคนที่รักผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผม ก็แล้วกันขอบคุณครับ
ครับ โอเคครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ผม
ครับขอบคุณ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 ครับ ครับ
อ่ะคุณ